ให้ร้อยแล้วเพราะเราไม่เคยใช้ให้มันได้ผลอย่างนี้เลยนะตายติดใบเลย
ตายติดใบเลย
ไอ้พี่ไอ้จักรจันทร์อะไรไปบินมาติดตายเลยแหละก็ไอ้ไก่แจ้นี่ไก่แจ้หางงอๆเนี่ย
ครับ ที่สวนนี้เจอเพลี้ยแมลงอะไรบ้างครับ
ทุกอย่างเลยเพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยไอ้จักรจันทร์ อยู่ที่บ้านมาบกราดครับเขื่อนลำแชะเพิ่งฉีดได้หนึ่งชุดเห็นผลเลยเมื่อก่อนไม่ได้ใช้
หลังจากเอามาผสมกับยาฆ่าแมลงแล้วแตกต่างกันไหม
แตกต่างที่เพลี้ยเนี่ยตายติดใบดีด้วย
เหรอ
ตายติดใบเลยยาฆ่าแมลงทุกชนิดได้ผลเลยมันติดเลยติดใบเลยล่ะ
ก่อนฉีดเจอเพลี้ยอะไรบ้างครับ
พูดเรื่องเพลี้ยนะที่ยามน้ำมาอยู่นี่เพลี้ยไฟไรแดงจักรจันทร์เพลี้ยอะไรหางงอ
เพลี้ยไก่แจ้
ตัวนั้นไอ้ยังมึนแล้วล่ะก็ไอ้จักรจันทร์นี่มึนเลยแหละพอเจอตัวนี้เข้าไปนี่ครั้งแรกหนึ่งชุดชุดสองยังไม่ได้ใช้ได้ใช้ครั้งแรกเลยครั้งเดียวเลยเนี่ยมันอยู่เลย
ครับ ฉีดแมกมาผสมยาฆ่าแมลงกับปุ๋ยน้ำลาวาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช้ได้
เพลี้ยแมลงตายดีเลยใช่ไหม
ตายติดใบเลย
ตายติดใบเลย
ไอ้พวกเพี้ยไอ้จักรจันทร์อะไรไปบินมาติดตายเลยแหละก็ไอ้ไก่แจ้นี่ไก่แจ้หางงอๆเนี่ย
ครับ โอ้แต่ก่อนนี่ฉีดบ่อยเลยใช่ไหมฮะ
ฉีดบ่อยแต่มันไม่ได้ผล
ฉีดบ่อยไม่ได้ผล่
ไม ใช่บริษัทนี่นะไม่ใช่บริษัทนี่นะ
อ๋อแต่ก่อนที่จะใช้แมกมาฉีดอะไรก็ยาอะไรก็ไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลเนี่ย พอฉีดปั๊บเนี่ยพอแมกมามาครับ
ครับ
ใส่ปุ๋ยใส่ครั้งแรกมันจะออกยอดออกดอกเลย
ฉีดแมกมาลาวาไปกี่รอบถึงใบถึงแตกออกมาใหม่สวยแล้วก็ดอกออกมาเนี่ย
ก็ ถ้าประมาณกับประมาณเกือบจะหมดชุดอะหมดชุดที่ซื้อครั้งแรกอะพอได้ชุดสองนี่เขามันจะออกดอกเลยออกดอกออกลูกดิเพิ่งใช่นี่ชุดสองนี่
ออกดอก ก่อนใช้กับหลังใช้นี่แตกต่างกันเยอะไหมฮะ
บอกว่าใช้ได้เลยใช้ได้เลยตั้งแต่ปลูกมานี่แมกมาใช้ได้เลยเข้าเลยล่ะคิดว่าจะได้กินแหละคือหันใจได้ไม่ต้องไป
ใจ
ยกกระเป๋าบ่อยไงเอาก็ประหยัดสิมันไม่ตายถ้าขามาฉีดไม่ตายเราก็ฉีดบ่อย
นี่ก็ไม่ค่อยควรใช่ไหมตอนนี้
คิดว่าไม่มีก็แล้วกันถ้าจะมีก็ประมาณ10 วันขึ้นไปนั่นแหละ
เมื่อ ก่อนระบาดเยอะไหม
เยอะ
และเอายาท้องตลาดมาฉีดเป็นยังไงมั่ง
ไม่ได้ผลดีของเขาอยู่แต่ว่ามันไม่แรงเท่าแมกมาลาวาแบบพูดชนิดที่ว่าเต็มๆก็ประมาณให้ร้อยแล้วเพราะเราไม่เคยใช้ให้มันได้ผลอย่างนี้เลยนะ
แรงมาไม่เคยได้ผล
ไม่ประมาณ60 50 60เอาก็ประหยัดสิมันไม่ตายถ้าขามาฉีดไม่ตายเราก็ฉีดบ่อย
ก็เลยกลายเป็นเปลือง
เปลืองดิเราฉีดตามเวลาได้แต่อันอื่นฉีดตามเวลาไม่ได้เพราะคุณภาพของยามันไม่ถึง10 วัน 15 วันเนี่ยไม่ถึงดูว่าชุดหนึ่งก็ได้นาน
หาแมกมาไม่ได้เลยตอนนี้
ไม่ได้แหละต้องใส่เต็มๆไปเลยใส่ตลอดเห็นว่าออกใบอ่อนยังไงอะไรยังไงถ้าจะเป็นอย่างนี้จะใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
โอ้ครับผมดีเลยครับ อยากแนะนำเพื่อนเกษตรกรที่เขาปลูกทุเรียนอยู่แต่ว่าปราบเพลี้ยปราบแมลงไม่ได้จะแนะนำยังไงครับ
ได้ดูคลิปนี้แล้วหรือดูยานี้แล้ว
ครับ ครับ
ถ้าอยากจะใช้อยากจะไปลองดูเหมือนไร่ผมนี่
ครับเหมือนสวนทุเรียนของพี่บรรลือเนี่ยครับ
เหมือน ของผมเนี่ยมาติดต่อที่ผมก็ได้
ครับ โอ้ได้เลยครับ
ได้เลยครับมาติดต่อที่คุณบรรลือเนี่ย
ได้เลยฮะอยู่ที่อำเภอคอนบุรี
เดี๋ยวจะ อำเภอคอมบุรี
อยู่ใกล้เขื่อนลำแซะ
ใกล้เขตลำแซะนี่แหละจะติดต่อหาเท่าแก่ก็ให้
ครับ ได้ครับผม
โดยไม่คิดทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่บาทเดียว
คือพี่บรรลือเอามาฉีดผสมกับยาฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงแล้วเห็นผลก็เลยอยากแนะนำให้เพื่อนเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนใช้ด้วย
ครับผม ครับผม
จะได้ทุเรียนสวยๆเหมือนกันแล้วก็เพลี้ยแมลงจะได้หาย
ใช่ จะได้หาย
โอ้
ถ้าว่าไม่มั่นใจก็ให้มาดูได้เลย
อ๋อมาชมที่สวนของพี่บรรลือได้ท้าพิสูจน์เลยใช่ไหมฮะ
มาชมที่สวนได้เลยได้เลย ใช่
ผมดูตอนนี้ก็คือทั้งเพลี้ยทั้งแมลงไม่มีเลยจริงๆครับใบสะอาดมากขอบคุณพี่บรรลือมากๆครับผม
ครับผมนี่ขอขอบ
ขอบคุณครับ